แฟนผีตัวยงวันนี้ขอเสนอ ราฟาเอล วาราน สุดท้ายก็หากันจนเจอ ราฟาเอล วารานเล่าย้อนเหตุพลาดซบแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเมื่อปี 2011 ปราการหลังชาวฝรั่งเศสเล่าถึงเหตุการณ์ที่ทำให้เขาไม่ได้ย้ายมาร่วมทีมปีศาจแดงเมื่อ 12 ปีที่แล้ว ก่อนสุดท้ายจะได้ย้ายมาอยู่กับทีมในปัจจุบันเมื่อซัมเมอร์ปี 2021 โดยเจ้าตัวเล่าย้อนเหตุการณ์ที่เขาเคยพลาดการย้ายมาร่วมทีมเมื่อปี 2011 ก่อนได้ย้ายไปร่วมทีมเรอัลมาดริดแทนในซัมเมอร์เดียวกัน ทัพปีศาจแดงในยุคเซอร์อเล็กซ์ เฟอร์กูสัน ให้ความสนใจคว้าตัวราฟาเอล วาราน ที่ตอนนั้นค้าแข้งอยู่กับล็องด้วยวัยเพียง 18 ปี ก่อนที่ทีมจะหันไปคว้าฟิลโจน กองหลังจอมทุ่มเทจากแบล็กเบิร์นโรเวอร์มาร่วมทีมแทน และวารานก็ได้ย้ายไปสู่ทีมราชันชุดขาว และประสบความสำเร็จอย่างท่วมท้น ก่อนสุดท้ายจะได้ย้ายมาค้าแข้งในถิ่นโอลด์แทรฟฟอร์ดจนได้ในซัมเมอร์ปี 2021 ที่ผ่านมา ทุกอย่างตกลงกันได้แล้ว ระหว่างล็องกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด แต่หลังจากนั้นผมคิดว่าแมนเชสเตอร์เปลี่ยนใจ ถ้าผมจำได้ พวกเขาเซ็นสัญญากับนักเตะคนอื่น หรือมีตัวเลือกอื่น ตอนนั้นผมอายุ 18 ปี และมีความสุขที่ล็อง โอเคละมันเป็นโอกาสที่ยอดเยี่ยม แต่ผมรู้ว่าจะมีโอกาสอีกครั้งเข้ามาในไม่ช้า ผมไม่เสียใจเลยที่มันออกมาเป็นแบบนี้ ผมได้พูดคุยกับเซอร์อเล็กตั้งแต่ผมย้ายมาที่นี่ แต่ผมจะไม่พูดถึงสิ่งที่เกิดขึ้นในตอนนั้น ผมไม่อยากพูดอะไรในแง่ลบนะ รู้ไหม ผมนับถือเขามากเลยล่ะ ราฟาเอล วารานกล่าวหลังย้ายมาร่วมทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด ราฟาเอล วารานเริ่มต้นในการก้าวเข้าสู่การเป็นนักฟุตบอลครั้งแรก ในการเล่นในทีมเยาวชนของเฮลเลเมชเมื่อปี 2000 เป็นเวลา 2 ปี ก่อนเข้าสู่ทีมเยาวชนของร็องในปี 2002 และขึ้นสู่ทีมชุดใหญ่ในเวลาต่อมา และค้าแข่งกับทีมมานานเป็นเวลา 8 ปี จนสุดท้ายแล้วเขาก็ย้ายไปร่วมทีมเรอัลมาดริดในปี 2011 โดยสไตล์การเล่นของเขาที่มีทักษะการเล่นที่ดี เทคนิคการแก้ไขสถานการณ์ยอดเยี่ยม และเป็นนักเตะที่แข็งแกร่ง เขากลายเป็นนักเตะคนสำคัญของราชันชุดขาวในเวลาต่อมา จนกระทั่งในซัมเมอร์ปี 2021 เจ้าตัวก็ได้ย้ายมาร่วมทีมปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดด้วยค่าตัว 40 ล้านยูโร สำหรับในทีมชาติ ราฟาเอล วารานถูกเรียกติดทีมชาติฝรั่งเศสเป็นครั้งแรกเมื่อปี 2010 ในรุ่นเยาวชนอายุไม่เกิน 18 ปี จากนั้นได้ลงเล่นในรุ่นอายุไม่เกิน 20 ปีในปี 2012 และต่อมาได้ลงเล่นในชุดเยาวชนอายุไม่เกิน 21 ปี ในปี 2011 ถึงปี 2012 โดยเป็นการลงเล่นมากกว่า 15 ครั้ง จากนั้นเจ้าตัวก็ถูกเรียกติดทีมชาติชุดใหญ่เป็นครั้งแรก เมื่อปี 2013 จากผลงานที่ผ่านมาทำให้เขาถูกเรียกตัวติดทีมชาติชุดใหญ่มาโดยตลอด และล่าสุดในเดือนกุมภาพันธ์ปี 2023 ที่ผ่านมา เจ้าตัวก็ได้ประกาศอำลาทีมชาติฝรั่งเศสด้วยวัยเพียง 29 ปี หลังจากต้องการมีเวลาให้กับครอบครัวมากขึ้น โดยกองหลังวัย 29 ปี รับใช้ทีมตาไก่ไปทั้งสิ้น 95 เกม และลงในฐานะกัปตันทีมถึง 16 เกม คว้าแชมป์ฟุตบอลโลกในปี 2018 และรองแชมป์ฟุตบอลโลกในปี 2022 ที่ผ่านมา สำหรับราฟาเอล วารานย้ายมาร่วมทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเมื่อซัมเมอร์ปี 2021 สำหรับฤดูกาลแรกกับแมนยูไนเต็ดเจ้าตัวก็ได้เป็นตัวหลัก และสลับลงเล่นคู่กับแฮร์รี่แม็กไกวร์หรือวิกเตอร์ ลินเดเลิฟแต่สุดท้ายแล้วในปีนั้นทีมก็ไม่ได้ประสบความสำเร็จอะไร แถมยังเข้าสู่ยุคตกต่ำมากๆซะด้วย หลังจากทำได้แค่อันดับ 6 ในลีก และตกรอบ 16 ทีมสุดท้ายในยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกจนมาถึงฤดูกาลล่าสุด โดยทีมมีผู้จัดการทีมคนใหม่อย่างเอริกเทนฮากและคู่หูคนใหม่อย่างลิซันโดมาร์ติเนสและถือได้ว่าเขากลายเป็นคู่หูกำแพงหินตัวจริงให้ทัพปีศาจแดงไปเป็นที่เรียบร้อย หลังจับคู่กับลิซันโดมาร์ติเนสได้อย่างลงตัวสุดๆ และทำผลงานได้ดีตลอดเวลาที่ลงสนามเลยในฤดูกาลนี้ ราวกับว่าเรานี้ได้เห็นคู่หูริโอวิดิชเกิดขึ้นมาใหม่อีกครั้ง แถมผลงานส่วนตัวก็ดีมากเช่นเดียวกัน มาตรฐานของเขาไม่มีตกเลยจริงๆ 10 ปีก็ไม่สายที่เราจะเจอกัน ราฟาเอล วาราน สำหรับวันนี้แฟนผีตัวยงขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่คลิปต่อไป ฝากกด Subscribe กดกระดิ่งไว้หน่อยนะครับ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทางเรา สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ